สำหรับในวันนี้ค่ะดิฉันก็ เล่าให้ฟังจนถึงตอนนี้อ๋อแล้วมีอีกอย่างหนึ่งค่ะที่ได้คุยคุยในทางวัดก่อนหน้านี้ก็ได้ เห็นคลิปข้อมูลเหมือนกันนะคะที่อย่างเช่นคุณชมพู่ ไทยอีสานอินเตอร์เทนเมนต์แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยค่ะได้ร่วมใจกันบริจาคเพื่อที่จะสร้างห้องน้ำห้องสุขาที่ในวัดด้านในนี้นะคะจากที่ทราบข้อมูลก็คือ ยี่สิบ ห้อง จริงๆแล้วไม่ใช่ว่าเป็นห้องสุขาอย่างเดียว ในส่วนของห้องน้ำ ที่อยู่ในตอนนี้นะคะ ท่านที่มาก็จะนึกภาพออกว่ามีห้องน้ำ ชายหญิงที่แยกกันนะคะ แล้วก็จะมีห้องน้ำด้านหลังห้องอาบน้ำของท่านพระคุณเจ้า ซึ่งมีก็หลายๆส่วนและข้างบนอีกนะคะสำหรับที่ผู้มาปฏิบัติธรรม มันคือเหมือนกับตึกตรงนี้ค่ะสร้างมาพร้อมๆกัน <laughs> เพราะฉะนั้นอายุก็ต้องเท่ากัน แล้วก็มันก็เก่าแก่แล้วนะคะ ต้องจำเป็นต้องมีการซ่อมแซมหนึ่ง และสองก็คือว่าในปีหน้าที่วัดเนี่ยนะคะจะมีการตัดลูกนิมิต เพราะฉะนั้นคนก็จะแห่แหนกันมาเยอะเลยนะคะ น่าจะเป็นพันเลย ทาง ด้านสุขาเนี่ย เพราะฉะนั้นก็ต้องมีรองรับให้เรียบร้อยนะคะ ไม่งั้นแล้วจะก็จะวุ่นวายหรือว่าจะไม่สะดวกอะไรเท่าไหร่ และตอนนี้ท่านพระคุณเจ้าก็ได้วางแผนไว้แต่เนิ่นๆเลยนะคะ ก็จะมีการสร้างปรับ เกี่ยวกับเรื่องห้องสุขาที่จำเป็นนะคะ แล้วก็ ในขณะเดียวกันในเมื่อทำไปแล้วนะคะ ที่จะต้องใช้เป็นประจำอยู่ สำหรับผู้ที่มาปฏิบัติธรรม และแม้กระทั่งว่าที่ ห้องสุขาห้องน้ำให้มันเป็นสัดส่วนสำหรับชายหญิงและของพระคุณเจ้าก็จะมีการสร้างอยู่ในในนี้นะคะ เรียกว่าโละเลยในส่วนที่อยู่ช่วงกลางๆนะคะ สำหรับท่านที่มีจิตกุศล แล้วก็อยากที่จะร่วม ในการสร้าง ที่ดิฉันได้กล่าวมานะคะ คือห้องสุขาห้องน้ำเนี่ยนะคะ ก็ประมาณ ยี่สิบ ห้องนะคะ อาจจะไม่ใช่ห้องสุขาทั้ง ยี่สิบ ห้อง แต่ว่าห้องน้ำอะไรนะก็แบ่งส่วนๆจัดๆกันไป ต้องมีค่าใช้จ่าย เอ่อ แน่นอนค่ะ แล้วก็ เท่าที่ทราบนะคะ ยังได้น้อยมากเลย เอ่อ อย่างเช่นว่าตั้งงบไว้ห้องห้องหนึ่งนะคะ ก็คือ สี่พัน ยูโร ทีนี้ก็ถ้าเผื่อว่าเป็นเป็นสิบยี่สิบห้องเนี่ยมันก็ต้องใช้มากกว่านั้นใช่ไหมคะ ถ้าเผื่อว่าท่านมีจิตศรัทธาอยากที่จะช่วยการทำ สถานที่แห่งนี้ ให้ ผู้ที่มาได้รับความสะดวกสบายและสบายใจใช่ไหมคะ แล้วพอสบายใจแล้วเนี่ย ก็จะแผ่กุศลไปด้วยค่ะในลักษณะนั้นท่านสามารถติดต่อที่ทางวัดได้นะคะว่าอยากที่จะร่วมด้วยช่วยกันสร้างตรงนี้นะคะขึ้นมาให้เป็นจริง ในระยะอันใกล้นี้ ดิฉันก็ขอสาธุและอนุโมทนามาณที่นี้ด้วยนะคะเพราะความจริงแล้ววัดทุกวัดนะคะในต่างแดน ซึ่งว่าเป็นความร่วมมือของอย่างน้อยก็คือ อุบาสก อุบาสิกา ไม่อาจจะเป็นญาติโยมทั่วๆไป พระพระคุณเจ้านะคะหรือแม้กระทั่งเป็นคนชาวต่างชาติเป็นครอบครัวของคนไทยที่มาอยู่ที่นี่นะคะก็ช่วยๆกันอยู่แล้วอย่างเช่นที่ว่ามีการสร้างอุโบสถตรงนี้นะคะก็สำเร็จด้วยดี และข่าวดีอีกอย่างหนึ่งดิฉันก็ได้ทราบข่าวว่าเดี๋ยวจะมีการเริ่มนะคะ วาดรูป จิตรกรรมฝาผนังอะไรในในพระอุโบสถเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้น โครงการที่ได้เกิดขึ้น แล้วก็จะมีต่อเนื่องไปต่อเนื่องไปตามสเต็ปซึ่งว่าก็ต้องใช้ ทั้งเวลา ทั้งทุนนะคะแล้วก็ ความตั้งใจ สาธุ สวัสดีค่ะ